แซนดี้อีกแล้วนะคะวันนี้แซนดี้ก็มีครีมดีๆมาแนะนำสม่ำเสมอแล้วนะคะครีมตัวนี้นะคะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็หลายร้อยหลายแสนคนอาจจะยังรู้จักแล้วนะคะตัวนี้คือครีม Bootchy White ค่ะแซนขายมานานมากประมาณ สองถึงสาม ปีได้แซนใช้มาระยะเวลาสี่ปีค่ะทำให้ผิวแซนเนี่ยขาวกระจ่างใสแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลทำให้แซนมีชีวิตที่ดีแบบทุกวันนี้เลยนะคะราคาสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะมันช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งเลยคือรักแร้นะคะเห็นผลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแค่หนึ่งกระปุกเท่านั้นสองเลยคืออะไรสามารถนำมาทาผิวได้นำมาทาผิวให้ขาวสว่างกระจ่างใสแบบนี้ได้คุณจะผสมโลชั่นก็ได้หรือว่าคุณจะสามารถทาเพียวๆก็ได้เช่นกันค่ะถ้าไม่กลัวเปลืองนะคะเพราะว่ามันใช้ดีมากมันตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ง่ามขาอะไรอย่างเงี้ยสามารถทาได้หมดคอคือดำก็ทาได้หมดเลยค่ะคือมันแบบว่าจบเลยในหนึ่งกระปุกเดียวแผลโป้งแผลเป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นข้อศอกตาตุ่มเข่าท้องแตกลายสามารถทาได้หมดค่ะทักหาตัวแซนแล้วก็หาตัวแทนแซนได้นะคะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแซนจะบอกว่ามันใช้ดีมากๆค่ะแล้วก็อย่าพลาดนะคะสาวๆสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยเช่นกันนะคะคุณซื้อไปใช้เองสิบกระปุกขายด้วยคุณได้กำไรแล้ว หนึ่งพัน บาทสบายๆกระเป๋าค่ะนะคะแซนเป็นรายใหญ่ที่สุดนะคะนะทักมาหาแซนได้เลยนะคะสต็อกพร้อมส่งค่ะหนึ่งหมื่นกระปุกอัพเลยนะคะโอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ